ธ.ก.ส.โอนเงินไร่ละ 1,000 บาทจบไปแล้วรอบแรก เมื่อวันที่ 16 จนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2567 โอนไปแล้วกว่า 4 ล้านครัวเรือน แล้วก็ยังมีพี่น้องชาวนาอีกกว่า 400,000 ครัวเรือนที่ยังไม่ได้รับเงินเลย ทำไมยังไม่ได้รับเงิน หรือธ.ก.ส.ยังไม่โอน หรืออย่างไรกันแน่ หาข้อสรุปมาให้แล้วนะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยจะมาอีกรอบหนึ่ง ธ.ก.ส.จะเร่งโอนเงินให้เลยนะ จะโอนให้ครบทุกคนรับประกันเลย ใครที่ยังไม่ได้เงินเนี่ย หากธ.ก.ส.ได้ทำการตรวจสอบตรวจคุณสมบัติรายละเอียดต่างๆถูกต้องเรียบร้อย ทางนี้จะรีบโอนเงินให้เลยต่อเนื่องเลยนะ ทุกเดือน ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่ 2 แล้วก็สัปดาห์ที่ 4 หรือว่าโอนเดือนละ 2 ครั้ง โอนจนกว่าจะครบนั่นแหละ แล้วก็จะไปจบเนี่ยแค่วันที่ 3 กันยายน 2568 พี่น้องเกษตรกรชาวนาสบายใจกันได้แล้วนะ ถึงวันนี้จะยังไม่ได้รับเงิน แต่ว่าจะได้เงินกันอย่างแน่นอน ในส่วนธ.ก.ส.เองเนี่ยยังไงเขาก็โอนแน่ๆนะ เพียงแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรล่ะ แน่ใจแล้วหรือยัง ตรวจสอบคุณสมบัติตัวเองกันแล้วหรือยัง ซึ่งหลักๆแล้วที่ธ.ก.ส.พบเจอปัญหาเนี่ย อยากให้รีบไปเช็คแล้วก็แก้ไขกันก่อนนะ เดี๋ยวจะคิดหนักกันไปใหญ่เลยว่าเอ๊ะทำไมข้างบ้านเนี่ยเขาได้ แต่ว่าบ้านฉันเนี่ยมันยังไม่ได้เลย ตอนที่ไปเช็คกับกรมการส่งเสริมการเกษตรเนี่ย หลายคนก็คงได้คำตอบนะ ว่าได้เงินแน่ แต่แล้วเนี่ยเงินก็ไม่เข้ามา ตรงนี้ให้พี่น้องชาวนากลับไปเช็คในเรื่องของบัญชีเงินฝากนะ ถูกปิดไปหรือไม่ และสาเหตุที่มันถูกปิดเนี่ย คือส่วนใหญ่พี่น้องชาวนาก็จะเปิดบัญชีกันไว้ทิ้งกันไว้แบบนั้นเฉยๆ แล้วก็รอแค่เงินรัฐเนี่ย รอเงินเข้ามา พอมันไม่มีเงินเข้าเงินออกเป็นเวลานาน บัญชีก็จะถูกปิดไปเอง ทีนี้จะทำยังไงต่อกันดีล่ะ ก็เพียงแค่ไปเปิดบัญชีใหม่นั่นแหละ กับธ.ก.ส.ก่อนเลยตอนนี้ ปัญหาต่อมาเนี่ย เมื่อพี่น้องชาวนานะ ได้เข้าไปเช็คแล้ว แต่ว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูล ก็แสดงว่ากรมการส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขากำลังตรวจสอบข้อมูลของท่านอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ส่งข้อมูลให้กับธ.ก.ส.ไป เมื่อกรมการส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาส่งข้อมูลไปเมื่อไหร่นะ พี่น้องชาวนาก็จะได้ตามนั้นเลย ฉะนั้นแล้วข้อมูลที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมการส่งเสริมการเกษตร ก็ต้องลงให้มันครบถ้วนถูกต้องด้วยนะ ไม่งั้นเงินที่ได้ก็อาจจะได้กันไม่ครบ ทำให้เสียเวลาอีกนะ ติดตามกับกรมการส่งเสริมการเกษตรอีกทีหนึ่ง และปัญหาสุดท้ายเนี่ย หลายคนยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเลย อันนี้จะไปขึ้นทะเบียนย้อนหลังทำไม่ได้แล้วนะ จะต้องรอรอบใหม่ปีหน้าโน้นเลย รอบนี้อดใช้เงินกันแล้ว